เอาเบิ่งใกล้ๆปลา
สถานที่ก็บ่อำนวย
เพลงไหนปีนี้ปลาเฮาไอ้สกล
ปลา สถานการณ์บ่ดีปานใดเพราะว่า
ว่า
โควิดมาคนก็มาตลาดหน่อย เป็นแบบที่ว่ามันบ่คือแต่เก่า
เออ
คนซื้อกัน แบบคนก็ย้านกันว่าง่ายซะ
ครับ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 
คนย้านกัน
เออ
การตลาดเฮาบ่ว่าอีหยัง โอ้ปลา5
อันนี้ปลาเท่าไหร่กันไอ้สกล
เดือน
เอาโซ่ไอ้สกลครับผม โอ้
<laughs>
แน่นอนแน่นอน
ครับ
ก็คือปลาตัวนี้เนี่ยประมาณจักขีดไอ้สกล กาว่า
6-7 ขีดนี่แหละ
6-7 ขีด
ครับ
โอ้งามอยู่เนาะ
มีแต่รุ่นนี้แหละรุ่น
ว่า งามอยู่งามอยู่ฮะฮะ
ปลาบ่ได้ล้างมันหรอบ่งาม
โอ้ยงามปานนั้นนะปลาธรรมชาติ
มันมี พอมันมีขี้ตมมานะ
บ่ได้ใส่ถุงมือมันบ่บาดมือบ่
ที่จริง บ่ คันเฮาได้ล้างออกดีๆปลา
อ้าว เพิ่มพี่สกลหวานเนี่ย นี่ครับ บ่อปลาพี่สกลบอกว่า ไม่อยากทำบ่อลึกแล้ว มันยากว่าจะเป็นว่า เอครับเป็น เอาปลานิลที่เลี้ยงได้ประมาณสัก 4-5 เดือนแล้วครับ ปลาสอง น้ำเลือกโพดบ่
ครับ
น้ำเลือก
ขี้ตม
ขี้ตมแห้ง
ขี้ตมเลิกหลาย
เพิ่นว่าขี้ตมหลายซั่นเลิกหลายมันเพิ่นสิลื้อออกครับเพิ่นดูดน้ำออก ไอ้สกลเราว่า เล่นน้ำหลายโพดแนะนำ แต่ก็ได้ผลครับเพิ่นลงไป 2,000 ตัวเพิ่นบอกว่าเพิ่นเอามาแล้ว700-800 ตัว ดูบรรยากาศครับนี่ สุดยอดเลย ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพื่อพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนและก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ พี่สกลครับคนเก่าคนเดิมเลี้ยงปลานิล เป็นผู้เชี่ยวชาญนี่ครับไอ้โยโซ่มึงดู ไอ้สกลสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสุดยอดด้วยปลาใส่เบิ้งมาโซ่ดู ขี้ตมหลายบ่ เพิ่นขายปลานิลปลานิลโลเท่าไหร่ละไอ้สกลเดี๋ยวนี้
70-80นะครับ
80เอามีเสียงอีแตกน้ำแดงฮะ
จานไปทั้งหมดก็ได้
ปลานิล ครับจักบ้านเนี่ยจักเทื่อนั่น
สี่เทียนี่ละ
4 เทื่อครับ เพิ่นบอกว่า4 ครั้งครับเพิ่นเปียกครับไม่ได้เอาไม้ใส่เพิ่น แต่ก็อยู่นี่ มันก็พอได้อยู่
ครับครับยังมันยังบ่รู้หรอกเดี๋ยวนี้นั่น
ว่า
เพราะว่า มันนั่นน้ำมันยังจานอยู่
โลละ80 70 80ได้อยู่
อันนี้มันโซ่บ่ได้มันเฮ็ดยาก
เออ
บ่คือตัวเทิง
บ่ตัวเครื่องน้ำมันหน่อยบ่
บ่ สถานที่มันบ่อำนวย
เออ ได้การอยู่ ปลานิล เก็บแล้วจักตัวก่อนนี่
ฮะได้อาจารย์
เก็บแล้วจักตัวนี่
15แล้วครับ
บ่ ที่ผ่ามือนึงจะเอาขึ้นไล่ไปไหนสกล
50นี่ครับ
50ตัวอ๋อ เพิ่นดูดมีเสียงรบกวนได้จังหน่อยครับ ดูดน้ำออกเป็นหยังคือดูดน้ำออกไอ้สกล
มันจังตึกง่าย
โอ้มันตึกง่าย สุดยอดครับ ชมบรรยากาศไอ้สกลครับป่าเพิ่นกะ โลละ70-80ป่าแบบกึ่งธรรมชาติงามๆป่าครับ แม่นบ่
มันนั่นมีขี้ตมบ่เป็นตะเบิงปานใด
บ่โอ้ยก็งามพุ่นล่ะ ตัวใหญ่อยู่เด้อล่ะได้เที่ยวละ5-6ตัวอยู่
ครับ ตรงนี้ยังเว้าบ่ได้ว่ามันมีเท่าไหร่
ครับครับครับ
ครับ
เอาเบิ่งใกล้ๆปลา
สถานที่ก็บ่อำนวย
เพลงไหนปีนี้ปลาเฮาไอ้สกล
สถานการณ์บ่ดีปานใดเพราะว่า
ว่า
โควิดมาคนก็มาตลาดหน่อย
ว่า
เป็นแบบที่ว่ามันบ่คือแต่เก่า
เออ
คนซื้อกัน แบบคนก็ย่านกันว่าง่ายซะ
ครับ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 
คนย่านกัน
เออ
การตลาดเฮาบ่ว่าอีหยังล่ะ
แม่น
มันเป็นแบบต่างคนต่างตื่นกัน
เออเออ
คนเคยรู้จักกันก็ตื่นกัน
ย่านคือว่าอะไรติโอ
ตลาดนี่ก็ปิด2 เที่ยเลยปะอาจารย์เพิ่นคุณเรื่อง
้ ครับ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 โอ้ปลางามอยู่งามอยู่
โอ้ป
อันนี้ปลาเท่าไหร่ก็ไอ้สกล
ลา5 เดือน
เอาโซ่ไอ้สกลครับผม โอ้
<laughs>
แน่นอนแน่นอน
ครับ
ก็คือปลาตัวนี้เนี่ยประมาณจักขีดไอ้สกล กาว่า
6-7 ขีดนี่แหละ
6-7ขีด
ครับ
โอ้งามอยู่เนาะ
มีแต่รุ่นนี่แหละรุ่น
ว่า งามอยู่งามอยู่ฮะฮะ
ปลาบ่ได้ล่างมันหรอบ่งาม
โอ้ยงามขนาดนั้นปลาธรรมชาติ
มันมี พอมันมีขี้ตมมานะ ที่จริง
บ่ได้ใส่ถุงมือมันบ่บาดมือบ่
บ่ คันเฮาได้ล่างออกดีๆปลาก็สิงามกว่านี้อีก
ครับครับ บ่โอ้งามอยู่เด้สองตัวสองตัวโลเกินมาได้นี่เห็นบ่
มันสีขาว โลเกินอยู่ครับ
เป็นจังไดปีนี้ครับความคิดเจ้าของอ่านอวยเจ้าของกับการเลี้ยงปลานิลเฮา
ก็ใครก็เห็นแนวอื่นอยู่
เนี่ย ก็ยังได้การอยู่
ก็ยังได้การอยู่ตลาดก็ยังดีคนก็หันมากินปลาหมูแพง
<laughs>
<laughs> หมูก็แพง
เออหมูแพงก็เลยมาอันนี้ใครแน่
อันนี้ไข่แน่
ปลาบ่ได้ขึ้นราคาบ่
บ่คือเก่า
70-80คือเก่า
คือเก่า
เออ
ซื้อหมูได้ ซื้อหมูโลหนึ่ง300บ่
เออ300
300
ได้ปลาจักโล
ห่วยมันก็ได้ปลา4
เกือบ
โลพู้นแหล้ว <laughs> ได้ปลา4
<laughs>
โลกินลงไป
เออกินแล้วปลางามเนาะอันนี้เนี่ยปลานิลก็การเลี้ยงชุดนี้เลี้ยงตั้งปีใดนี่ตั้งเดือนไหน
แม่นมีนาอยู่บ่บ่แม่นนาซุม
หืม
ที่มีนาอันเบิดแล้วซุมมีนาอันเบิดแล้วเออเบิดแล้ว
มีหน้าเบิดแล้วแสดงว่าใส่ช่วง
ที่อาจารย์มาถ่ายตอนนั้นมันเบิดแล้ว
อ๋อลงมาอีก
อันนี้ซุมใหม่อันนี้ซุมใหม่
กะว่าช่วงสิขายได้ใส่ปีใหม่วันเถอะช่วงนี้
เออช่วงปีใหม่อันนี้
เป็นได้ปีใหม่ปีนี้เฮา
ปีใหม่นี่ยังบ่ได้นับเพราะว่ายังบ่เบิดยังอันนี้ล่ะยังอันนี้ล่ะ
อันตามไอ้สกลขายช่วงปีใหม่ปีนี้เป็นยังไงการขายผักอัน
โอ้ตลาดมันบ่ตอบรับ
ปลาเฮา บ่
เพราะว่ามันบ่คือแต่เก่า
เออ
คือว่า คนมาแต่ตอนเช้าๆอย่างนี้เขาก็หนีเบิดตลาดก็ว่างไปเลย
ครับครับ
ก็มัน จำกัดหลายๆอย่างหั้นน่ะ
เออ
คนคือผมเว้าล่ะ
ครับครับ
ตลาดทุกเกือบทุกตลาดล่ะไป
มันก็การขายก็ลดลงจักหน่อย
การขายบ่ต้องเว้าเรื่อง
ปลานิลที่ใส่ลงบัดนี้ได้ลดบ่ลูกมันน่ะปีนี้
บ่ครับผมเอาซ้ำเก่าเอาซ้ำเก่า
เอาคือเก่า อ๋อใส่ลงคือเก่า
เออใส่ลงคือเก่า
ตาม กัน 3,000 กับ 3,000 คือเก่า
ครับ
อืม
เพราะว่าก็ขายไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะ
อืม
มันก็ไข่ก่อน
ครับ
คนก็กิน
อืม
ไปเรื่อยๆว่ามันไปแต่ว่าก็ไข่กว่าแนวอื่นอยู่
ครับ เอาตามเดี๋ยวนี้คือว่าบ่อนี่เป็นจังไดก็มันลึกโพดบ่ไอ้สกลเฮาจังไดตาม
บ่นี่บ่แม่นว่าเลิกแต่กี้ผมเลี้ยงปลาในนาเขา
เออๆๆ
ปลามันแล่นออกแล่นเข้าปลามันก็เอาง่าย
ครับ
บัดนี้มาถมนี่
เออถมนี่มัน
มันกลายเป็นโจงลงไปเลยบาด
เป็นตรงโลงที่มันถมมันจะสูงขึ้นเนาะเออ
เออมันหลดคือจังว่าเลิกคักน่ะนะแต่กี้คือบ่เลิกป่านนี้ผม
ครับครับครับ เออวันนี้เฮาถมที่ขึ้นนี่มา
เออเขาถมขึ้นแล้วมันหลด
บ่แม่นถมขึ้นอีก2 เมตรพุ่นบ่
เออพูดแล้วเกือบพูดแล้ว
เพิ่นก็เลยมันก็เลยเป็นทรงลึกๆเออคิด
มันหลดมันคือเรื่องเลิกหลายหั่นนะแต่คันรู้จักว่า
เออ
คันแม่นเฮาเอาอันเก่ามันน่ะมันก็สิไข่ไปเลย
ครับ บัดนี้ก็เลยมันก็
กะยามันดอกเดียวมันก็ตื้นเอง
อาหารเฮาเป็นจั่งใดอันแพงขึ้นบ่
อาหารเขาเอาโว้ย มันขึ้นบ่แม่น15 บาทพุ่นบ่
ว้า
เออ
กระสอบหนึงกระสอบเท่าใดซะก่อน
กระสอบละ445 บาทเดี๋ยวนี้มัน 50เลยแล้ว
อื มอืมนี่เนาะ
เพราะเขาก็เอาตามราคาน้ำมัน
เออ
ตามราคาน้ำหมอกน้ำมันที่มันขึ้น
เป็นจั่งใดรายได้ปีนี้ไอ้สกล
รายได้ปีนี้มันก็ จักเป็นจังได
เออเป็นจั่งใดลดลงบ่
มันเป็น โอ้ยก็ลดแล้วอาจารย์เออลดลงเพราะว่าเฮาเอา
ลดลงหลายปานใด
ไปน้ำหัวอาหารเด้
จากเฮาเลี้ยง 3,000 ตัวนี่เฮาได้กำไรปีละ
เออ ปีกายปีกายนี่ได้
เกือบ เออๆ
เงิน200,000กว่าอยู่ปีนี้ยังบ่ได้นับ
บ่
ครับยังบ่ได้นับ
ได้บ่150,000 160,000
เออสิอยู่วังนี่ล่ะวังแสนเออ
โอ้ลดลงเป็น 50,000
เพราะว่าอัน
อืม
มันเป็นอัน ลักษณะแบบว่าผมบ่ได้เอาปลาออกคอออก
ครับ
เพราะมันเอาบ่ได้
โอ
ป้ลาคอนี่มันอยู่ในขี้ตมเลิกๆมันเอา
บัดนี้อ๋อมันเลิกกินปลาบ่
เออมันกินปลาบัด
กินปลานิลเฮา
เออกินปลาเฮามาปล่อยนี่
เฮาบ่ได้เอาปลา
แม่นอยากเอาออกมันก็บ่เบิดเพราะว่าเฮาบ่ได้ล้างบ่ลักษณะแบบว่าตากแห้งให้มันตายไปเลย
อืม อืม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 
เพราะมันซุ่มๆจังซี่มันก็บ่ตายเด้อปลาอันปลาคอ
ครับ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 
มันเลยกลายเป็นอันเฮาก็เลยปลาคอบ่ได้อึดได้อยู่ในนี่นั่นน่ะเออ
อ๋อ บ่ อืมว่าลงไป
ขนาดซุ่มนั่นว่าเฮ็ดคักๆก็ยังได้เป็นเข่งกัน
ครับ เออเออ
ปลาคอ
อืม
ได้เป็นเข่งกันอยู่ว่าไป
ครับ
มันก็เข้าตามธรรมชาติมันล่ะ
เออเออ
เข้ามาก็กินปลาแล้วบัด
บัดฟังพุ่นไอ้สันเป็นจั่งใดอันฟังพุ่นเฮาปลาลงที่เฮาลงไว้
ก็ยังอยู่ครับยังอยู่ปลาต้องมีช่วงก็ได้
ก็มีอยู่บ่มีหลายบ่
ห้วยปลานิลนั่น 3,000
ยังเหลืออยู่
ครับยังเหลืออยู่ในอันสาตัวนี้ครับ
อ๋อก็ได้อยู่อ่า
สามนิลก็สิได้
อืม
2 เดือนละได้ 2 เดือนเอาลงใหม่อันนี้สิไปขายสงกรานต์ว่าซั่น
ครับ ครับ เออ
อันนี้สิไปขายสงกรานต์
เอา ฝากถึงเกษตรกรประเทศไทยเฮาเรื่องการเลี้ยงปลานิลตามสไตล์ไอ้สกลปีนี้ อืม
อย่าไป คิดเอาอย่างเดียวให้คิดว่าให้เฮามีแนวเฮ็ด
อืม ครับ
บ่กินเงินเก่าเจ้าของแล้วก็คือโอเคล่ะ
อ่า เออ เออบ่
ก็มีกำไรอยู่แต่ว่าหัน
เออ
บ่ได้จกเงินเก่าเจ้าของใช้ไป
เออ
แบบที่ว่าซื้อกินไปเบิดไปจังซี่นะ
เออ ให้ได้กำไรจากการขายปลานิลปีนี้ซะติ
ให้มันได้ถึงมันสิบ่ได้หลายก็ได้อยู่
อืม ครับครับ
แต่ว่าอย่าไปหวังไว้ว่าโอ้เขาเฮ็ดคือได้หลายอย่าไปหวังขอเฮามีแนวเฮ็ดไปเรื่อยๆให้รู้จักให้แบบว่าคือผมว่าต้อง
เออ
มีจิตใจที่เข้มแข็งนำอย่างที่ก็คือเพิ่นที่ว่านั่นแหละมันเกิดอิหยังหลายๆอย่างช่วงนี้
อืม อืมอืม
ปัญหาก็หลุมเข้ามา
ครับ
บ่ว่าไผ สิเฮ็ดหยังคือกันปัญหามันต้องมีอยู่แล้ว
อืม มันมี
ครับ
แต่ว่าเราก็หาทางแก้
เฮาก็ต้อง ดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆจังซี่นะ
ไปเรื่อยๆ ให้กำลังใจทุกคนเนาะ
เพราะว่าเฮาสิไปท้อบ่ได้
ครับครับ
หัวใจยังเต้นอยู่เฮาก็ต้องย่างไปเรื่อยๆ
นี่ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
มันต้องเป็นแบบนั้น
เออ
คันเฮาท้อทุกคนก็ คือเบิดเลยนะเบิดเลย
อืม
อยากได้เท่านี้ก็บ่สมหวังจังซั่นจังบ่แม่น
ครับครับ
ชีวิตของคนเฮามันก็ล้มลุกคลุกคลานเป็นเรื่องธรรมดาให้มัน ตรงตามเป้าไปเลยมันก็บ่ได้ดอก
ครับครับ
ครับ ปีกายคือจะว่าได้ 200,000 จังนี้ปีนี้อาจสิลดลงก็ สวนกระแสกันแบบมุนมุยปุยจักหยังเป็นอิหยัง
<laughs>
พวกใดก็คือกันล่ะ
เออ เออเออ
เฮ็ดอิหยังก็
อืม
ต้องอย่าท้อว่าทั่วไปอย่าท้อ
ครับครับ สุดยอดสู้
หัวใจยังเต้นตะเวนยังขึ้นคือเก่าเฮาก็ต้องดำเนินไปเรื่อยๆต้องเป็นแบบนี้นะครับชีวิตคน
เออ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดอา โอ้เอา
ต้องให้มีความหวังเจ้าของใจต้องสู้นำ
อืม สุดยอดสุดยอด ก็เลี้ยงปลาคือเก่า
ให้ ก็เลี้ยงปลาคือเก่า
แต่ว่าปีนี้ก็รายได้ก็ลดลงก็บ่เป็นหยัง
ลดลงก็บ่เป็นหยังเฮาก็
อืมเอา
ดำเนินชีวิตเฮาไปเรื่อยๆ
เออสุดยอดสุดยอดเอาไอ้สกลขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณมากขอบคุณครับครับผมวันนี้นี่ครับมาชมปลาพี่สกล
ขอบคุณครับ อันนี้
ก็ยังสวยก็ยัง
บ่ไปมื้อละหลายมื้อละ40 50
อ๋อมันก็งามอยู่ได้การอยู่เนี่ยเป็นกำลังใจให้
ปลาบ่ได้ล้างปานใดเราบ่งาม
เป็นกำลังใจให้
ครับครับ
นี่ผู้เป็นงามกับสองตัวโลกว่าโลไปโลละ80
ครับ
70นี่ละติ
ครับครับ
บ่แพงคือหมูดอกติ
บ่ คน
<laughs>
ซุมื้อนี่หมูก็มีอยู่แต่ว่าคนบ่ซื้อกินบัดนี้กลายเป็นเคยเอามา10โตก็มาซะ5โตเดี๋ยวนี้นั่น
อ๋อไอ้สกลเลี้ยงหมูน้ำบ่
บ่สมมุติคือเขาเว้านี่ล่ะเคย้ผู้นี้ก็เป็นลูกค้าเขาก็ลดจำนวนลงเฮาสิฆ่าหมูซ้ำเก่าก็บ่ได้บัดต้องลดหมูลงอีก
อ๋อสมมติโอ ครับ ครับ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  เออ เออ
กลายเป็นแบบว่า เงิน
อืม
ค่าแรงก็ 300ขับมาซื้อหมูโลนึงก็เบิด
อืม <laughs> เอา
เฮาหันมากินปลาเฮานี่ล่ะ
เออสุดยอดสุดยอด
บ่ได้มีอันสารเคมีบ่ได้มี
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
อิหยังอันดอกอันนี้นั่น
เออเอาสุดยอด
อันนี้เฮาเลี้ยงกินแบบ
ครับ อืม
บ่มีมันบ่มีหยังพร้อมปลา
ครับครับสุดยอดอ้าวอย่าลืมกดติดตาม
สบายพร้อม ครับ
ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับพี่สกลเนี่ยครับเพิ่นจะเอาปลาไปเก็บก็เป็นแนวทางในการสร้างรายได้สุดยอดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับการเลี้ยงปลานิลสไตล์พี่สกลปีนี้บอกว่าได้150,000สุดยอดครับอย่าลืมกดติดตามครับ
อาจารย์ต้องเยี่ยมอาจารย์เปิดระบบ